มาครับ ฟันดาบในเกมปืนมหาลัย ชนรถมหาลัย ฉลามกินปลา รวมกันเป็น กราบสวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ ฟักทองมันจะมาหลอนคุณไม่ใช่ <laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับในโทรศัพท์นะ ก็วันนี้เราอยู่กับแมป Hive Mid Game นะครับ ก็ สนุกมาก ก็เลยกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าวิวมันดีไหม แต่ว่ามันมีอัปเดตนะครับ ซึ่งผมก็จะมาเล่นให้ดู ตรงนี้ก็จะมี ฟักทองตัวหนึ่งเอาไว้ซื้อเสื้อนะครับ ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นก็ได้ โอเค เราจะไปเล่นสำหรับ Murder เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะมันมีหลายโหมดมากครับ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ผมจะเล่น Murder ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมชอบ คือกระแสมันก็ค่อนข้างดี แล้วก็นอกจากกดตรงนี้มันก็กดตรงนี้ได้หรือเปล่า ลองดูก่อน นี่ไงกดตรงนี้ได้เหมือนกันครับ นี่ click to play นี่ ตรงนี้ก็ได้ครับหรือจะตรงนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน ก็ ระบบเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็คือแบบกดไปไม่ได้เริ่มทันที คือเราสามารถ create custom server อะไรแบบนี้ได้เลยครับสุดยอด โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดตรงนี้ดูนะ เพราะเราไม่เคยกดตรงนี้ มันก็ไม่จำเป็นหรอก แต่ก็กดไปเถอะ นี่ก็ระบบก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่าข้างหน้าจะสวยขึ้นนะ แบบสวย เป็นตอนกลางคืนแทนด้วยนะครับ ลืมเปิดเพลง <laughs> โอเค เราเอาเป็น museum แล้วกัน เพราะ map นี้ที่ซ่อนเยอะ เพราะมันเป็น map ใหญ่นะครับ คือเป็น เขาเรียกว่าอะไร พิพิธภัณฑ์นะครับ นั่นแหละ ก็สวยนะ map นี้ คือ map ที่เขาสร้างเนี่ย โอ้โห สวยอลังการมาก ไม่รู้ทำกี่ปี เจ๋งมากครับ ผมชอบ map นี้ โอเค เพิ่มเสียงสักหน่อย เราไม่ได้เป็นใช่ไหมนั่นไง ผมว่าแหละ การที่จะเป็นได้นี่ต้องมีดวงขั้นสุดมากๆนะครับ เหมือนตอนเราสุ่มผลนะ <laughs> ผมเคยสุ่มได้นะมังกรอ่ะ ทุกคนเห็นไหม ตอนในคลิปอ่ะ นั่นแหละ ผมสุ่มได้มังกรเลยนะ แต่ว่าที่ผมไม่กินเนี่ยว่าผมไม่ชอบนะครับสำหรับ skin ของมังกรเท่าไหร่ ผมชอบมังกรแบบ wyvern อ่ะ ไม่ใช่แบบมังกรจีนอ่ะ มันดูไม่เท่ผมคิดว่า อ่ะจริงๆมันก็มันไม่เกี่ยวหรอก <laughs> มันไม่ควรเกี่ยวนะแค่รูปร่างเอง แต่มันโกงที่สุดใน map แหละ เดี๋ยวนะ เราเล่น Minecraft แล้วไปอยู่กับ Blox Fruits ได้ไง <laughs> โอเค เก็บเงินเก็บเงิน จะได้อัธนูมาต่อกรกับ murder นะครับ ตรงนี้เปิดไม่ได้ใช่ปะโอ้ตรงนี้เปิดไม่ได้ โอ้เขาใช้ command อะไรอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะทุกคน เออ command แปลก มีคนใช้ skin ชุดแรกแบบ skin แบบเฉยๆไม่ได้โหลดมาด้วยอ่ะ ไม่แบบ skin ที่แบบ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขาไล่กันอ่ะ เขาฆ่ากันหรือเปล่า ยังไม่มีใครตายเลยทุกคนยัง15คนอยู่เลยครับ สุดยอด เอ้ยมันสวยขึ้นเยอะนะ เป็นแนวฮาโลวีนด้วย เนี่ยเพิ่งสังเกตว่ามันเหมือนฮาโลวีนนี่ คือตอนแรกอะถ้าใครดูช่องผมนานๆจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบบล็อกคอนกรีตอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออมันเป็น map เป็นแบบ โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะ เป็นแบบเหมือนผีเลยอะเอ้ยชนะเฉย เขายังไม่ได้ฆ่าใครเลยอะทำไมเขารู้กันอะหรือ เอ้ยเดี๋ยวผม เอ้าผมไปกดอะไรอะอันนี้ผมไปกดอะไรอ๋อผมไปอยู่หน้า ผมเผลอกดออกไปล็อบบี้ เดี๋ยวเข้าใหม่ก็ได้ โอ้ย ใครเขียนอะไรเนี่ย มันแหลกนะเนี่ย แชทเนี่ยฮะเอ้ยเดี๋ยว เราไม่ได้จะเล่น survival เราจะ murder นี่เผลอกดออก ยังไม่มีใครตายแสดงว่า คือน่าจะกดออกนะ murder เพราะว่าเวลายังไม่หมดเลย อีกตั้ง4นาที เอ้ย อีกตั้ง2นาที เอ้ย อีกตั้ง3นาที อะไรของผม ไม่ได้อัดคลิปนานทีนี้ เนี่ย มันต้องมีบล็อกสีแบบเนี้ย แต่ว่ามันมีใยขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเขาตกแต่งฮาโลวีน เออ สวยสวย คราวนี้ตกแต่งได้ทั้งหมดเลยนะ ตกแต่งได้ทุกอย่าง แต่งตกก็ได้ เดี๋ยว แต่งตกคืออะไร แต่งทีนี้ตกเลยเดี๋ยว แบบสอบตก ตก สอบ เขาฆ่ากันแล้ว รอบนี้ฆาตกรทำงานครับ เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้ฆาตกรทำงานจริงๆนะเฮ้ย เอ้ย เอ้ย อู้เอาจริงดิ เฮ้ย มีคนไปเก็บธนูแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฆ่ารัวไปเปล่า ใจเย็นดิ ใจเย็นก่อนดิ ใจเย็น โหมันฆ่ารัวมาก มันฆ่ารัวมาก ผมว่าต้องขึ้นวันใดแล้ว ต้องซ่อนต้องซ่อน เฮ้ย เอาละเฮ้ย โหดนะฆาตกร เฮ้ย ทำได้ไงอะอย่างรวดเร็วเลยอะอุ๊ย แต่มี sheriff ใหม่แล้วครับ แบบ detective คนใหม่อะไรประมาณนี้ sheriff แปลว่านายอำเภอนะครับ ตอนคลิปนั้นผมก็บอกไปแล้ว นะ6 นาทีแล้วต้องระวังมากๆเลย เพราะว่า เราจะโดนฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้โห เป็น sheriff ปุ๊บโดนฆ่าปั๊บ เฮ้ย 3 คนแล้วอ่ะ เฮ้ย เร็วอ่ะ เฮ้ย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 ไม่ธรรมดานะ เฮ้ย เร็วนะ เฮ้ย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากกระโดดไปตรงนู้น ตรงนั้นน่ะ ตรง นี้ แต่ไม่เป็นไร ต้อง ระวังมาก เฮ้ย คือมันไม่น่ากระโดดถึงอ่ะ เพราะมันไกล คือมันก็มีความเป็นไปได้แหละ แต่ กลัวตกไง เดี๋ยวแบบฆาตกรเดินมาเห็นพอดี ยังไม่มีใครขึ้นมาใช่ปะ เขายังอยู่ข้างล่างใช่ปะเนี่ยถ้าใครดูผมตั้งแต่แรกนะ ตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่ฟางครับทุกคน มันจะไม่ใช่บล็อกฟางแบบนี้ คือตอนเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นบล็อกฟางดู <laughs> แต่ตอนที่เล่นตอนนั้นยังเป็นแบบขนแกะ แล้วข้างๆเนี่ยก็ต้องเป็นขนแกะด้วย ไม่ใช่แบบล้างๆแบบนี้ อันนี้ดูแบบน่ากลัวแล้วเนี่ย จาก hotel แบบโรงแรมดีๆแบบกลายเป็นโรงแรมหลอน เฮ้ย เป็นปะล่ะ หรือ2 คน ถ้าคนนั้นไม่เป็นก็ต้องอีกคนหนึ่งที่เป็น มีเงินตรงนั้น ผมไม่กล้าเลยอ่ะ ผมว่าสตีฟคนนั้นไม่น่าเป็น ผมจะลงไปดีไหม คือเหลืออีกคนเดียวกับผมแล้วก็ฆาตกรอีก1ตัว ก็คือมีอยู่3คนคือฆาตกรแล้วก็คนธรรมดาอีกคนนึงแล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็ผม อีกนิดเดียว ต้องได้ธนู ต้องได้ธนู โอ้โน ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ก็คืออีกคนนึงเป็นฆาตกรแน่นอน ใครมาตรงนี้ ตายอย่างเดียว เข้ามาตรงนี้ไหม ถ้าเข้ามาคือผมจะยิงเลย เหลือแค่ผมคนเดียวครับทุกคน สวยแล้ว ผมห้ามยิงวืดเด็ดขาดด้วย ถ้ายิงวืดคือจบ คนอื่นดูผมอยู่ปะเนี่ย ผมกลัวมากเลยอะ ถ้าคนอื่นดูผมแล้วผมแบบฆ่ามันไม่ได้คือแบบน่าอายมากเลย ก็ยิงแค่นี้เอง เหลือแค่ตัวเดียว ก็คือแบบจบเลยอะ ผมกดค้างแน่นมาก เฮ้ย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว โอ้ no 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 ผมไม่มีธนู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 แล้วผมต้องไปหาธนู ธนูตกอยู่ไหน ธนูตกอยู่ไหน ต้องรอดหรือไม่ก็หนีจนเวลาหมด อันในธนูธนูธนู ธนูมาแล้วเอ้ย มันมาแล้ว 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 กูดาว เออจบ เจ เย่ชนะโอ้โอ้โอ้เย่เราชนะ โอ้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 ยากฆ่าไป10ตัวเลยเหรอเนี่ย เจ้าฆาตกร โอ้อู้ยากมาก อันนี้ยากจริงนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับ ใครที่ชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไม่ใช่ เย่มีบากล้วยอย่างบนด้วย สวัสดีครับ